จัดโปรน้องฝนหน่อยครับวันนี้ เอส ยู วี นะฮะ พร้อมยาง Nitto เอส ดี สองหกห้าหกหกแปดนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ใส่อีซูซุนะครับตัวสูง สองหกห้าหกสิบแปดพร้อมแม็ก เอส ยู วี หยอดแดงสองฝั่งนะครับ นะ นะ ตาม สวยงาม จัดให้ครับสักครู่
นี่ครับชุดโปร นะครับแม็ก เอส ยู วี นะครับพร้อม แม็ก เอส ยู วี สีน้ำตาลหยอดแดง นะครับสองฝั่งนะฮะพร้อมยาง สี่สองศูนย์ เอส ดี นะครับ นี่ สี่สองศูนย์ เอส ดี ของแท้ปียี่สิบสองด้วยนะฮะปียี่สิบสอง นะครับ ปียี่สิบสองชุดโปรนะฮะสองหมื่นเก้าเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมรับเทิร์นนะทุกสภาพ ใบดงใบแดงศูนย์นะฮะ รับเทิร์นหมดนะครับ สนใจนะสอบถามมาได้นะครับร้านเรา พี เอ็น เอส Auto นะฮะอยู่สมุทรปราการนะครับอำเภอบางพลี นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะใส่เสร็จเดี๋ยวเราจะ ดูดูกันอีกทีว่า หล่อขนาดไหนนะครับกับชุดโปรของเรา สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะฮะรับเทิร์นทุกสภาพนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาสอบถามได้เพจนะครับเบอร์โทรนะฮะเดี๋ยวจะติดไว้ให้นะครับ ร้านเราอยู่ตั้งอยู่ถนนเทพารักษ์กมยี่สิบนะครับ อำเภอบางพลีนะครับสมุทรปราการนะครับ เสร็จแล้วนะครับของเรามีบริการหลังการขายด้วยนะครับ แหวนกันสั่นน็อตล้อตั้งศูนย์นะครับสลับยาง ฟรีสี่ครั้งนะฮะตั้งศูนย์ผมตั้งให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับทุกคันนะครับผมตั้งให้ทุกคันคนที่เปลี่ยนยางกับผมนะฮะทางร้านเราเราสลับให้ฟรีทุกคัน โอเคครับเดี๋ยวให้ช่างทำการใส่ล้อก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับช่างใส่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการ ไล่น็อตล้ออีกทีครับกับเจ้าของดูด้วยนะครับว่าเราไล่แน่นแล้วนะครับ ปอนล้อเห็นเลยเราจะตั้งไว้หนึ่งร้อยปอนด์นะฮะการปอนล้อไล่น็อตล้อของเรานะครับ ทำงานนะครับเราก็พยายามเก็บงานให้ครบนะฮะเพื่อความปลอดภัยกับลูกค้านะครับ แล้วไล่ปอนเสร็จนะครับ ก็จะทำการ ตั้งศูนย์นะตั้งศูนย์ ตั้งศูนย์ให้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ ก่อนดูก็ เห็นนะฮะดูรูปทรงนะครับ สวยงามนะครับ สีขาวขึ้นมากนะฮะสีน้ำตาลหยอดแดงของฝั่งนะครับ ตัวนี้ขอบชานะครับ ขอบชานะครับไม่ขี้เหร่ไม่ตกเทรนแน่นอนครับสีนี้อยู่มาเป็นยี่สิบปีแล้ว นะครับสีน้ำตาลเนี่ยอยู่มาเป็นยี่สิบปีแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะตกเทรนนะฮะ อยู่คู่คนไทยอีกนานนะครับ เนียนๆนะครับเรียบร้อยนะฮะจุ๊บนี่ส่วนใหญ่ ผมจะใส่จุ๊บยางนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ปลอดภัยที่สุดนะครับจุ๊บยางไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนเช็ค ไส้ในให้แน่นอย่างเดียวนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยว ทำจะทำการเอารถขึ้นตั้งศูนย์นะครับ เสร็จแล้วไปตั้งศูนย์นะครับขึ้นตั้งศูนย์เลย ลูกค้าอยากได้ราคาสินค้าประมาณนี้บริการครบถ้วนแบบนี้นะครับ เข้ามาหาเราได้นะฮะ พี แอนด์ เอส Auto เท่านั้นนะครับถนนเทพรักษ์กมยี่สิบนะครับอยู่ติดกับบริษัท วาย เอส นะครับโชค วาย เอส หรือตรงข้ามไทยแอโร่นะฮะ ถนนเทพรักษ์ขาออกครับ ปักหมุดมาได้เลยนะฮะปากซอยบางปลาเจ็ดสิบเก้าหรือปักหมุดมา วาย เอส ก็ได้นะครับผมอยู่ด้านหน้าบริษัท วาย เอส ครับ พี แอนด์ เอส Auto นะฮะ เรานะฮะ กำลังทำการตั้งศูนย์นะครับ นี่ฮะเครื่องตั้งศูนย์นะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีแขนมีปีกมีตาไฟมีกล้องนะฮะนี่ก็เรียกเครื่องตั้งศูนย์นะครับร้านเราตั้งให้ฟรีเปลี่ยนยางกับเราครบสี่เส้นตั้งฟรีหนึ่งคันนะครับ รับประกันตั้งศูนย์เจ็ดวันนะฮะ นะครับ นี่ครับเดี๋ยว ช่างนะน้องช่างกำลังทำการปรับวัดค่าก่อนเสร็จแล้วจะตั้งเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ต้องเอาไปเทสรถกันเพื่อความมั่นใจนะครับ